สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมก็มีหวยฮานอยครับงวดประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้งหวยฮานอยพิเศษและหวยฮานอยปกตินะครับ จะได้มีข้อมูลเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหวยฮานอย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เพื่อหาเลขคู่เด่นชุดฟันธง 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษและหวยฮานอยปกติเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษและหวยฮานอยปกติในงวดประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 กันก่อนนะครับ ผลการออกรางวัลพิเศษเลขท้าย 4 ตัวครับ ออก 3040 ครับ 3040 ครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 54 ครับ ออก 54 และผล สลากหวยฮานอยปกตินะครับ ในรอบ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 5759 ครับ 5759 เลขท้าย 3 ตัวบนออก 759 ครับ 759 เลขท้าย 2 ตัวบนออก 59 ครับ 59 2 ตัวบน และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 32 ครับ 32 คือเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ และหวยฮานอยปกตินะครับ ในงวดประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักกันเลยนะครับ หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยครับ หลักร้อยครับ ผมนำเลขหวยฮานอยปกตินะครับ เลขท้าย 3 ตัวบนในงวด วันที่ 2 ซึ่งออก 759 มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในเลข ตำแหน่งหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยครับ หลักร้อยคือ เลข 7 ครับผมนำเลข 7 มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลัก 10 คือเลข 5 ครับผมนำเลข 5 มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ครับ หลักหน่วยคือเลข 9 ครับผมนำเลข 9 นะครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำ หลักหน่วยครับในงวดวันที่ 3 ครับสรุปเลขเด่นประจำหลักครับหลักร้อยจากการนำเลข 7 มาคำนวณได้เลขเด่นหลักร้อย 4 ตัวครับมีเลข 3 เลข 5 เลข 8 เลข 0 ครับ 3580 นะครับหลัก 10 ครับ จากการนำเลข 5 มาคำนวณหาเลขเด่นนะครับได้เลขเด่นอยู่ 4 ตัวครับมีเลข 2 เลข 4 เลข 7 เลข 9 ครับ 2 4 7 9 ครับเลขเด่นประจำหลัก 10 ครับหลักหน่วยครับ จากการนำเลข 9 หลักหน่วยมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นอยู่ที่ 4 ตัวครับมีเลข 1 เลข 4 เลข 6 เลข 9 ครับ 1 4 6 9 เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับมาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับผมนำหลัก 10 ครับ 4 ตัวครับ 2 4 7 9 ครับ จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 1 4 6 9 ครับจะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 2 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 2 1 2 4 2 6 2 9 ครับ 4 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 4 1 4 6 4 1 4 4 4 6 4 9 ครับ 7 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับ จะได้ 7 1 7 4 7 6 7 9 ครับ 9 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 9 1 9 4 9 6 9 9 ครับทั้งหมดครับ 16 ชุดนะครับ 16 ชุดซึ่งเป็นชุดที่ เดินดีมาเรื่อยนะครับชุดนี้ครับ 16 ชุดเดินดีมาเรื่อยนะครับสมาชิกท่านใด ที่ มีแนวทางสูตรการคำนวณได้เลขตัวเด่นมาเทียบมาชนครับจะได้ชุดเด่นที่สุดที่ตรงใจท่านมากที่สุดนะครับส่วนชุดเด่นครับที่ผมสรุปความน่าจะเป็นครับหลัก 10 ครับ หลัก 10 ผมเน้นตัวเลขเด่นหลัก 10 ครับจาก 4 ตัวครับ 2 4 7 9 ผมเน้นไปเลข 4 เน้นไปที่เลข 9 ครับ 4 กับ 9 ครับวางตำแหน่งหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 1 4 6 9 ครับ 1 4 6 9 เน้นไปที่เลข 1 ครับ เน้นไปที่เลข 6 2 ตัวครับ 1 กับ 6 ครับ ผมจะนำ หลัก 10 ที่เด่นครับ4 กับ 9 ครับจับคู่กับหลักหน่วยที่เด่น 1 กับ 6 ครับจะได้ชุดสรุปชุดเด่น เลขท้าย 2 ตัวบนหวยฮานอยนะครับทั้งหวยฮานอยพิเศษและหวยฮานอยปกติดังนี้ครับสรุปชุดเด่นครับ 4 ชุดครับ 4 ชุดก็มีเลข 41 ครับ 46 91 96 ครับจากสรุปทั้งหมด 16 ชุดนะครับ มา 16 ชุดก็จะเหลือ 41 46 91 96 4 ชุดนะครับเป็นชุดเด่นความน่าจะเป็นครับคือชุดเด่นเลขท้าย 2 ตัวบนหวยฮานอยเลยครับนี่คือสรุปเด่นนะครับมาดูชุด 3 ตัวครับ ผมจะนำหลักร้อยครับหลักร้อยนะครับ4ตัวครับ3 5 8 0ครับเน้นไปที่ดึงเลข5ครับ แล้วก็ดึงเลข0วางตำแหน่งหลักร้อยครับ5กับ0ครับวางในตำแหน่งหลักร้อยครับ ผมดึง5กับ0มาวางตำแหน่งหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุดเด่น4ชุดนะครับ4 1 4 6 9 1 9 6ครับจะได้ชุด3ตัวบนดังนี้ครับมาดูชุด3ตัวบนนะครับ5กับ0วางหลักร้อยครับ5กับ0วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น จับคู่ชุดเด่น4ชุดครับ5วางหลักร้อยก่อนครับจับคู่ชุดเด่น4ชุดครับชุด2ตัวบนนะครับจะได้5 4 1 5 4 6 5 9 1 5 9 6ครับแล้วก็0วางตำแหน่งหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับจะได้0 4 1 0 4 6 0 9 1 0 9 6ครับทั้งหมดนะครับ มีด้วยกัน8ชุดนะครับมี8ชุดนะครับ8ชุดจะมาตามสูตรนี้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า หวยฮานอย3ตัวบนครับเลขท้าย3ตัวบนหวยฮานอย เน้นนะครับทั้งหมดนี้ครับทั้งหวยฮานอยพิเศษและหวยฮานอยปกติครับแต่ชุดเน้นก็คือ เน้นไปที่หวยฮานอยพิเศษนุ้ยประธานโทษครับเน้นไปที่หวยฮานอยปกติธรรมดาครับธรรมดาในเวลา 18:30 น.จะทราบผลรางวัล เลขท้าย4ตัวรางวัลที่1นะครับหวยฮานอย ปกติธรรมดาครับในรอบ 18 นาฬิกาถึง 18:30 น.นะครับนี่คือชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนสมาชิกท่านทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมที่เคยติดตามก็จะ ตัวเลขชุด3ตัวก็จะเดินดีมาเรื่อยนะครับมาเรื่อยก็จะหลุดบ้างนะครับ ก็จะมีหลุดบ้างนะครับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ ข้อมูล อากาศผิดพลาดได้นะครับไม่ใช่ว่าจากข้อมูลจะตรง 100% นะครับนี่คือเป็น ที่ผมได้คิดค้นคำนวณมาเพื่อให้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจสมาชิกเท่านั้นนะครับ ส่วนชุด2ตัวล่างครับชุด2ตัวล่างผมก็สรุปเลขเด่นไว้นะครับ เลขเด่นความน่าจะเป็นครับความน่าจะเป็นในชุด2ตัวล่างครับ ก็มี4ชุดครับมี8 7ครับ8 8 7 9 7และ98ครับ8 7 8 8 9 7และ98เป็นเลขชุด2ตัวล่างหวยฮานอยนะครับ นี่คือข้อมูลแนวทางนะครับมาสรุปชุดเด่นกันเลยครับในชุดฟันธงครับ จากการจับคู่เลข ชุด2ตัว3ตัวนะครับสรุปสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่2ตัว3ตัว ให้สมาชิกดูเป็นแนวทางแล้วครับผมก็จะสรุปชุดฟันธงความน่าจะเป็นครับจาก การสรุปเลขเด่นนะครับในชุด3ตัวบนและ2ตัวบนครับความน่าจะเป็นครับชุด3ตัวบนจากทั้งหมด8ชุดนะครับ8ชุดในกันนะครับ5 4 1 5 6 4 6 5 9 1 5 9 6 0 4 1 0 4 6 0 9 1 0 9 6ครับผมเน้นนะครับ ไปที่ 096 ครับชุดเด่นครับ096ความน่าเป็นครับ เน้นไปที่ 096 นะครับส่วนชุดรองก็คือ 591 ครับ ชุดรองคือ 591 จะเป็น 096 หรือไม่หรือจะเป็น 591 หรือไม่ในชุดเลขท้าย 3 ตัวบน หวยฮานอยนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับส่วนชุด 2 ตัวนะครับ เลขชุด 2 ตัวครับเน้นไปที่เลขเด่นครับ2ตัวบนคือเน้นไปที่ 96 ครับชุดรองก็คือ 91 ครับจะเป็น 96 หรือจะเป็น 91 ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็น การคำนวณสูตรตามสูตรนี้หรือไม่นะครับนี่คือชุดเลขท้าย 3 ตัวบนและ 2 ตัวบนหวยฮานอยพิเศษและหวยฮานอยปกตินะครับส่วนชุด 2 ตัวล่างครับชุด 2 ตัวล่างจากทั้งหมด 4 ชุดนะครับ8 7 8 8 9 7 9 8 ครับชุดผมก็สรุปชุดเด่นเลยครับเด่นไปที่ 98 ครับเน้นไปที่ 98 ครับชุดรองเน้นมาที่ 97 ครับ จะเป็น 98 หรือจะเป็น 97 ก็ต้องมารอลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอย พิเศษและหวยฮานอยปกตินะครับเน้นไปที่หวยฮานอย ปกติธรรมดาครับในเวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีครับ ผมสูตรคำนวณนี้นำคำนวณ ให้ เน้นไปที่หวยฮานอยปกติธรรมดานะครับในงวดวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 ครับนี่คือข้อมูลแนวทางแค่นั้นนะครับสมาชิก ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ เพราะว่าการคำนวณสูตรมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นะครับมีโอกาสที่จะผิดพลาดหรือมีโอกาสที่จะ เดินตามสูตรได้นะครับทุกท่านควร มีแนวทางสูตรเป็น ที่ท่านได้คำนวณได้ครับนำมาเทียบนะครับเพื่อที่จะได้ตัวเด่นที่น้อยที่สุดนะครับที่ตรงใจท่านมากที่สุดไปซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลสรุปเลขสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด2ตัว3ตัวบนล่างให้กับสมาชิกดู เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามให้ด้วยครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอยรับข้อมูลที่ผมจะอัปโหลดคลิป ให้สมาชิกได้ดูจะได้ไม่พลาดโอกาสในการหาข้อมูลดีๆหวยเด่นๆในงวดต่อๆไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ